ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะก็มารีวิวเรื่องของการขุดกันนะครับว่าขุดเหรียญอะไรกันดีนะครับในช่วงนี้โอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนคนนะครับผมพิชจาก iPitch Studio นะครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง iPitch Studio นี่แหละนะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะเดี๋ยวจะมาพาเพื่อนๆไปดูเรื่องของเหรียญขุดกันนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบิทคอยน์นะมันขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับกำลังจะเรียกว่า break high ในรอบใหม่แล้วกันนะอยู่ที่ช่วงประมาณสัก 47,000 ดอลลาร์นะครับแล้วก็เหรียญขุดหลายๆเหรียญนะมันก็มีอาการแบบว่าพุ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะ Alephium นะเท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้ มันสับสนนะว่าเอ๊ะมันทำคลื่น B หรือมัน break high แล้วมันจะวิ่งยาวๆกันเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูในเรื่องของการขุดกันนะไปดูกันที่หน้าจอกันเลยโอเคเพื่อนตอนนี้นะก็เปิดเว็บ hashrate.no นะครับ ก็ถ้าเราเซตค่าไฟไว้ที่ 0.17 US ดอลลาร์นะครับ ตีประมาณว่าหน่วยละ 6-7 บาทอะไรประมาณนี้แหละเนาะแล้วก็ ขุดด้วยการ์ดจอทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นสาย GPU นะไม่พูดถึง ASIC นะครับก็ปรากฏว่าพอเราเอาการ์ดจอมา calculate ในเว็บ Hashrate เนี่ยมันก็จะเจอว่ามีเหรียญเหรียญหนึ่งนะในช่วงนี้ก็คือ NXL นะครับ ขึ้นมาเป็นเรียกว่าตีว่าเป็น number one นะครับของตัวค่ายเขียวนะครับส่วนค่ายแดงนะครับก็จะเป็นกลุ่มของ Alephium นะครับซึ่งจริงๆ NXL กับตัว Alephium เนี่ยผมว่าก็ดีทั้งคู่นะครับค่ายเขียวเนี่ยก็ขุดได้ทั้งคู่เลยนะครับส่วนค่ายแดงก็ไปที่ Alephium กันนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดู รายละเอียดของ NXL กันนิดนึงนะครับตัวนี้นะก็ผมลองเปิดดูแล้วนะครับมันจะเปิดเทรดอยู่ใน ของ Trade Off นะครับ ก็รายละเอียดเนี่ยก็คือNXL นะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่บนตารางสูงสุดนะครับเพราะว่าราคาผมมองว่าตอนนี้ diff อะไรต่างๆเนี่ยค่า diff นะก็คือพอคนเห็นว่ามันน่าจะขุดแล้วรายได้ดีนะครับคนก็จะแห่กันไปขุดกันนะก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงกำลังวัดใจนะว่าใครจะเก็งเหรียญไหนแล้วมันจะขึ้นนะโอเคนี่นะครับก็ไปเทรดในเว็บ Trade Org ได้นะครับเราสามารถ gen ตัวกระเป๋าออกมานะครับจาก Trade Org แล้วก็มาขุดใน pool ของ Hero Miner ก็ได้นะครับซึ่งกราฟราคาตอนนี้เนี่ยผมเปิดดูแล้วนะก็ตัวNXL เนี่ย สวยงามนะผมว่าเนี่ยจาก 0.2 วิ่งไป 0.4 นี่คือ 1 เด้งนะครับ 0.02 ไป 0.04 ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 0.035 ก็ถ้าใครเป็นสายเทรดเดอร์เนี่ยตัวนี้ก็น่าสนใจนะว่าตัวเนี้ยมันขึ้นกลับไปเป็นคลื่น B A B แล้วเดี๋ยวมันจะมีขาลงมาอีกหนึ่งขานะครับ ก็ไม่รู้ว่าตรง 0.015 หรือ 0.02 ตรงนี้มันจะรับอยู่ไหมนะครับ ถ้ามันรับอยู่เนี่ยผมว่าในอนาคตเนี่ยก็มีโอกาสนะที่มันจะวิ่งต่อได้นะครับสำหรับ NXL นะครับ แต่ว่าในลูปนี้เนี่ยคิดว่าอาจจะโดนทุบค่อนข้างหนักแล้วแหละนะ ผมว่าก็อาจจะต้องรอดูทรงก่อน แต่ถ้าเกิด Bitcoin มันวิ่งต่อนะ ก็แนวโน้มเนี่ยตรงนี้อาจจะย่อนิดหน่อยแล้วก็บินขึ้นไปเลยก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้นะตัวนี้เนี่ยก็เป็นเหรียญตัวหนึ่งที่ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็volume ในการเทรดการอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เหรียญที่ออกมาเนี่ยผมเองยังไม่ได้ลองขุดดูนะครับ แต่เท่าที่ดูข้อมูลจากในตัว เว็บ hashrate.no เนี่ยก็ พบว่านะครับ ตัวนี้เนี่ย มันถ้าเป็นการ์ด 4090 นะครับ มันขุดได้วันหนึ่งเนี่ย58 เหรียญนะครับ 58 coin นะครับ แล้วก็ได้รายได้อยู่ที่ 2 US ดอลลาร์ เสียค่าไฟไปประมาณ 1 ดอลนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะสำหรับตัวการ์ดรุ่นใหม่ๆ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้เอาซีรีส์ 4,000 มาขุดนะครับ เป็นซีรีส์สัก 3,000 ไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะ ที่ผมว่าเพื่อนๆน่าจะมีกันเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นตัว 308 3060 Ti นะครับ หรือ 3060 นะครับ เกมเมอร์อะไรต่างๆเนี่ยน่าจะใช้ 2 รุ่นนี้ ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ จริงๆรายได้มันขึ้นมาแล้วแหละนะ ก็คือ ตัวนี้ผมว่า ไม่น่าเกลียดเลยนะ เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย NXL อุ้ย ตกไปข้างล่างเลยนะครับ ก็คือกินไฟอยู่ประมาณ 80 วัตต์นะครับ แล้วก็ รายได้เนี่ยประมาณ 0.4 ดอลนะครับ ใบหนึ่งเนี่ย 3060 Ti ถ้าเป็น 0.4 ดอลเนี่ยก็คูณด้วย 35 แล้วกันเนาะ ก็ใบหนึ่งได้ 14 บาทนะครับ วันหนึ่ง 14 บาท เสียค่าไฟประมาณ 10 บาทนะ โดยประมาณนะครับ ก็เหลือเป็น profit เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเหรียญมันขึ้นต่อนะ ก็อาจจะกำไรค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวเหรียญตัวนี้นะครับสำหรับค่ายเขียวผมว่าก็กระจายกระจายกันไปขุดได้นะครับค่ายเขียวเนี่ยก็มีหลายๆเหรียญนะที่น่าสนใจนะครับ เป็นเหรียญที่เดี๋ยวนี้ผมมองว่าก็ขุดแล้วกินไฟไม่ได้เยอะนะครับ สามารถแบบขุดเปิดชิวๆได้นะครับ แล้วเราหาตังค์มาถมค่าไฟเอา เพราะว่าตอนนี้มันขุดแล้วก็ตีว่าคุ้มค่าไฟอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ มาก็ list ในเหรียญนะครับ ตัวซีรีส์ 3,000 4,000 นะครับ ก็ที่ผมคิดว่าน่าจะโอเคนะครับ ก็คือตัวกินไฟน้อยๆหน่อยนะ พวกตระกูล เนี่ย Nexelia นะครับ Alephium กลุ่มพวกนี้นะครับผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับหรือแม้กระทั่ง Dynex นะครับตัวนี้เนี่ยเก็งไว้แต่มันไม่วิ่งสักทีนะครับมันไปทีละนิดทีละหน่อยของมันนะก็เรียกว่าตัวนี้เนี่ยผมเป็นความหวังของผมนะสำหรับ ตัว Dynex กับ Alephium นะผมมองว่า2ตัวเนี้ยน่าจะพอจะ วิ่งต่อได้นะครับส่วน Pyrincoin นะ PYI เนี่ยก็ มีโอกาสเหมือนกันนะ พวกกลุ่มพวกที่กินไฟน้อยๆพวก Cowsen Hash หรือพวก Hash เดิมๆที่เป็นของตระกูลค่าย ของ Kaspa กลุ่มพวกนี้นะครับพวก Gold Deck ทั้งหมดเนี่ยผมว่าขุดแล้วก็ประหยัดไฟดีนะครับก็เพื่อนๆสามารถตุนเหรียญพวกนี้กันไปได้นะครับ ในความรู้สึกผมคิดว่าน่าจะพอเป็นไปได้นะครับที่เราจะชนะนะครับใน เกมของลูปการขุดรอบนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นค่ายแดงนะครับค่ายแดงสำหรับเพื่อนที่ มีค่ายแดงเป็นหลีกพวกนี้นะก็ Alephium เนี่ยน่าจะครองใจนะครับแล้วก็พูดเหมือนเดิมนะในคลิปก่อนเนี่ยเคยวิเคราะห์ไปแล้วนะครับก็คือกลุ่มค่ายแดงเนี่ย น่าจะขุดกลุ่มที่เป็นอัลกอริทึม KawPow เนี่ยได้ดีนะผมว่าเหมือนมันจะดีกว่าตัวของค่ายเขียวไงก็ไม่รู้นะครับซึ่งตัวพวกนี้นะครับมันจะมีตัวแทนเป็นพวกกลุ่ม AI ก็คือ Clawcoin นะ Claw.ai ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ผมเก็งไว้อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ Claw เนี่ย ว่ามันจะพุ่งต่อนะครับตัวนี้นะแต่ว่ามันกินไฟเยอะนะเพื่อนลองดูดิเนี่ย พวกกลุ่ม KawPow นะครับซัดไฟไปทีละ300วัตต์นะอาจจะแบบ ต้องดูเรื่องของข้อต่ออะไรให้มันดีนะครับพวก KawPow เนี่ยก็จะร้อนหน่อยนะครับ ส่วน Alephium นะครับก็เนี่ยกินไฟน้อยลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับอยู่ที่149วัตต์นะครับอันนี้เป็น ตัว 7900 XTX นะครับ ก็เป็นตัวแทนค่ายแดงมาเป็นเจนใหม่เลยนะครับก็ เสียค่าไฟไปประมาณ 60% นะครับจากรายได้ที่ได้ประมาณนี้นะก็ได้รายได้ 0.9 เสียค่าไฟไป 0.6 เหลือ profit อยู่ประมาณ 0.3 นะครับขุดแล้วขายเลยก็คือกำไรนะครับหรือจะดองเหรียญก็ได้นะครับก็ดีกว่าเอาเงินไปซื้อเหรียญในตอนนี้นะครับ ก็ลองดูกันดีๆนะ เอามาขุด Dynex นะยังติดลบอยู่นะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าโดนล็อกหรืออะไรยังไงไหมนะตัว Dynex เนี่ยขุดด้วย SRB เนี่ยก็เหมือนจะวิ่งไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะ ก็ไปขุดพวก Alephium ไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับค่ายแดงนะครับถ้าใครแบบไม่อยากแบกต้นทุน ตัวค่าไฟค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวดูการ์ดที่ผมมีนะครับก็คือ RX 6800 นะตัวนี้ที่ใช้ทำคลิปอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็จะเป็น RX 6800 ตัวนี้นะครับก็ ก็ไปขุด Compound นะครับ Clawcoin นะครับก็ยังได้พอได้กำไรนะยังพอเหลือกำไรนิดหน่อยนะครับ ส่วนอื่นๆ เรียกว่า มี Alephium นะครับ ก็คือได้รายได้ 0.5 นะครับกินไฟไป 0.4 นะครับเหลืออยู่ 0.1 นะครับก็ถือว่าซื้อได้ถูกกว่าราคาเหรียญทั่วไปนะครับ ใครเป็นสายสะสมเหรียญขยะเนี่ยก็สามารถเอามาขุดกันได้นะครับประมาณนี้เลยก็ไป adjust ดูนะครับสำหรับคนที่ มีไฟฟรีนะพวกผลิตไฟได้โซลาร์เซลล์นะครับไม่ใช่พวกที่ขโมยไฟนะพวกขโมยไฟนี้ก็ไม่สนับสนุนนะครับผมเองก็แนะนำว่าทำอะไรให้มันถูกต้องนะครับประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันโอเคครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้นะก็พาไปดูนะว่าตอนนี้เนี่ยคือตัว ตลาดคริปโตนะมันก็ราคาค่อนข้างขึ้นแล้วกันเนาะอยู่ในแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นแล้วก็ คิดว่านะครับน่าจะมีเอาคอยเขาเรียกว่า altcoin season หรือ altcoin party นะปาร์ตี้ของตัวเหรียญ alternate coin ก็คือตัวที่ไม่ใช่ Bitcoin นะผมมองว่าก็เป็นโอกาสนะให้ สายขุดแล้วกันเนาะหรือจริงๆเป็นสาย trader เหรียญขยะแล้วกันเนาะก็ สามารถเก็งกำไรกันได้นะครับซึ่งตัวผมเองนะครับก็ ให้แนวทางไว้อย่างนี้นะครับว่าเอาเท่าที่เพื่อนๆไหวนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นสายเกมเมอร์อยู่แล้วเนี่ยมีอุปกรณ์อยู่แล้วก็สามารถเอามาขุดหากำไรได้นะครับก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยขุดด้วยค่าไฟบ้านธรรมดาเนี่ยผมว่าก็เริ่มจะคุ้มค่าไฟนะครับเราจะได้เหรียญราคาถูกกว่าที่เราไปซื้อใน Exchange ประมาณนี้แหละนะเราสามารถขุดเหรียญพวกนี้ออกมาได้หรือใครแบบว่า แบบคิดอะไรไม่ออกนะครับก็ขุดแล้วก็ขายเลยก็ได้นะครับก็ยังเหลือ profit ออกมาจ่ายค่าไฟเนี่ยยังเหลือตังค์อยู่บ้างนะครับซึ่งผมมองว่าจุดนี้เนี่ยเป็นเฟสที่สะสมเหรียญนะครับถ้าใครเป็นสายเก็งมากๆเนี่ยก็คือ ขุดเก็บสะสมไว้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคนะในจุดนี้นะครับเพราะว่าเราได้ต้นทุนที่ถูกกว่าคนที่ซื้อจากในกระดานแล้วก็ ช่วงที่ราคามันขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไปขายกันได้นะครับโดยที่นะครับก็จะแยกเป็น2สายนะเป็นค่ายเขียวค่ายแดงครับค่ายเขียวเนี่ยก็จะเป็นเน้นตัวที่มันเป็นอัลกอริทึมของพวก Ghost DAG หรือว่ากลุ่มที่เป็น Cloud กลุ่มที่ fork มาจากตัว Kaspa กลุ่มพวกนี้นะครับก็จะกินไฟน้อยนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือAlephium นะครับตัวนี้ก็กินไฟน้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็มี Dynex ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าผมเก็งไว้ว่ามันยังราคามันยังไม่ได้วิ่งมากนะครับแล้วก็สามารถ ขุดดองสะสมกันไปได้นะครับส่วนถ้าเป็นค่ายแดงนะครับค่ายแดงเนี่ยก็ถ้าใครเป็นสายไฟฟรีนะครับที่แบบว่าเรียกว่าผลิตไฟจากโซลาร์เซลล์ได้เนี่ยก็สามารถเอาไปขุดนะครับพวกกลุ่มที่ได้รายได้เยอะนะกลุ่มที่เป็นอัลกอริทึม Compound นะครับมีหลายเหรียญเลยนะครับโดยที่ผมเก็งไว้ก็จะเป็น Claw.ai ตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะมีโอกาสที่มันจะวิ่งต่อได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นสายแบบ balance balance นะครับก็สามารถไปขุด Alephium ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆ Alephium เนี่ยที่ต้องพูดเยอะนิดนึงครับเพราะว่า เท่าที่ดูข่าวมานะมันจะมีตัวเครื่อง FPGA กลุ่มพวกนี้นะครับหรือกลุ่มพวกที่จะไปผลิตเป็นตัวพวก ASIC อะไรพวกนี้ออกมาขุดเฉพาะทางเนี่ย ก็พอมันเริ่มผลิตเครื่องพวกนี้นะครับผมมองว่าเดี๋ยวเจ้ามือนะเจ้าเรียกว่าเจ้าของโรงงานหรือใครก็ไม่รู้แหละนะผมว่ามันต้องดันราคาเหรียญพวกนี้ให้ขึ้นนะครับเพื่อที่เขาจะขายตัวเครื่องออกมาได้นะครับไม่งั้นเนี่ย เขาก็ขายไม่ออกนะผมมองว่ายังไงเขาต้องน่าจะต้องดันราคาของเหรียญพวกนี้นะครับซึ่งตัวผมเองนะก็เป็นเหมือนเรียกว่าเป็นเห็บหมาแล้วกันขอเกาะไปด้วยนะเป็นเหาฉลามด้วยว่า เกาะไปด้วยแล้วกันนะเกาะวาฬไปด้วยนะเป็นเหาวาฬแล้วกันเนาะเกาะ วาฬไปด้วยแล้วกันเนาะซึ่งวาฬจะพาราคาขึ้นไปเท่าไหร่เราไม่รู้นะแต่ว่าพอใจตรงไหนเราก็ขายได้ถ้าเรากำไรอยู่นะครับเอาเป็นแนวทางประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้งช่อง ipitch Studio ช่อง Everyday Trade แล้วก็ตัวPD Computer นะถ้าใครใจดีนะกดให้ทุกช่องทางเลยก็ได้นะครับเพราะมี ทั้ง TikTok นะเดี๋ยวนี้ไปทำ TikTok ด้วยนะครับแล้วก็จะมี YouTube แล้วก็ตัว Facebook Page นะครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมไปแล้ว